สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวกัณฐมณี Channel นะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกแสนอร่อยค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกนรกกุ้งนั่นเองนะคะ ทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะ จะเอาไปทำกินหรือว่าต่อยอดทำขายสร้างอาชีพก็ได้ค่ะ รับรองรสชาติจัดจ้านถึงใจแน่นอนค่ะ ไปจดวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันได้เลยค่ะ กลับมาพบกับแม่ลุงอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แม่ลุงก็จะมาทำเมนูน้ำพริกแบบง่ายๆค่ะ นั่นก็คือเมนูน้ำพริกนรกกุ้งนั่นเองนะคะ มีวัตถุดิบอะไรบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ วัตถุดิบของเราก็จะมีพริกจินดาแห้งนะคะ แล้วก็ผสมกับพริกชี้ฟ้าแห้ง ก็รวมกันแล้วประมาณหนึ่งร้อยกรัมนะคะ อย่างละห้าสิบกรัม แล้วก็กุ้งแห้งหนึ่งร้อยกรัมค่ะ กระเทียมเจียวหนึ่งร้อยกรัมนะคะ หอมเจียวหนึ่งร้อยกรัมค่ะ ทั้งสองอย่างนี้แม่ลุงซื้อแบบสำเร็จมานะคะ เนื่องจากว่าเป็นสูตรง่ายๆนะคะ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ มาลงมือทำกันเลยนะคะ ใส่น้ำมันลงไปสักหน่อยนะคะ จากนี้ก็นำพริกลงไปคั่วเลยค่ะ ที่แม่ลุงใส่น้ำมันลงไปด้วยเพื่อให้พริกของเขาขึ้นสีสวยนะคะ ทอดด้วยไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมาก อ่า ตอนนี้พริกของเราก็สุกดีแล้วนะคะ ก็เอาขึ้นมาพักไว้เลยค่ะ เอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ แล้วค่อยนำไปโขลกหรือว่าเอาไปปั่น จากนี้ก็นำกุ้งแห้งของเรามาคั่วต่อเลยนะคะ คั่วให้สุกหอมดีเลยค่ะ เราจะต้องนำทุกอย่างมาคั่วก่อนนะคะ เพราะไม่งั้น เขาจะเก็บไว้ไม่ได้นานนะ อ่า สุกดีแล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ให้เย็นเลยค่ะ แล้วก็นำไปปั่นนะคะ ให้ละเอียดดีเลยค่ะ แม่ลุงก็ได้นำทั้งกุ้งแล้วก็พริกไปปั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สำหรับใครไม่มีเครื่องปั่นก็สามารถตำเอาก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลย ก็นำทุกอย่างมาผสมกันไว้ก่อนนะคะ ใส่กระเทียมเจียวลงไปเลยค่ะ ตามด้วยหอมเจียวนะคะ อันนี้คืออย่างละหนึ่งร้อยกรัม ปริมาณเท่าๆกันนะคะ สมมติถ้าใครจะทำขายนะคะ ก็สามารถเพิ่มปริมาณได้ตามสัดส่วนเลยค่ะ แล้วก็กุ้งที่เรา คั่วแล้วก็ปั่นไว้นะคะ ตามด้วยพริกที่เราคั่วแล้วก็ปั่นไว้ค่ะ เราจะนำทุกอย่างมาผสมกันไว้ก่อนนะคะ คลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปผสมน้ำปรุงนะคะ ก็ทำแบบนี้ไว้เลย จะได้คลุกง่ายๆ ใครชอบเผ็ดกว่านี้ก็ เพิ่มพริกลงไปได้อีกนะคะ แต่สูตรที่แม่ลุงทำเนี่ยก็ถือว่าเผ็ดมากแล้วนะคะ รสชาตินี่จัดจ้านมากๆ เอาใจคอน้ำพริกที่ชอบทานรสชาติจัดจ้านนะคะ น้ำพริกนรกนี่จะต้องรสชาติเผ็ดนำนะ เอาให้เผ็ดจัดจ้านเลยนะคะ คลุกข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากเลยนะ แม่ลุงก็จะทำไว้ กินนะคะ ช่วงนี้เสาร์อาทิตย์ก็ต้องไปขายของด้วยก็เลยไม่ค่อยมีเวลา ทำกับข้าวทานก็เลย ทำน้ำพริกเก็บไว้นะคะ เวลาหิวก็เอาน้ำพริก มาคลุกข้าวแล้วก็ทอดไข่สักใบก็พอแล้วค่ะ อ่า ตอนนี้ทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะคะ เราไปทำในส่วนของน้ำปรุงกันเลยค่ะ เรามาทำในส่วนของน้ำปรุงกันเลยนะคะ ใส่น้ำมะขามเปียกลงไปค่ะ วิธีปรุงก็อาจจะขึ้นอยู่กับน้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ ว่ามีความเข้มข้นประมาณไหน บางคนเขาก็จะใช้เป็นน้ำมะขามเปียกแบบสำเร็จนะคะ อันนั้นก็คือเข้มข้นมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องชิมนะคะเมื่อลุงใส่น้ำมะขามเปียกลงไปแล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็ตามด้วยผงปรุงรสแม่ลุงใส่ประมาณสองช้อนชานะคะ เกลือแม่ลุงจะยังไม่ใส่นะคะทุกคน เพราะว่าเราต้องชิมกุ้งด้วยนะว่ากุ้งของเราเค็มไหม กุ้งแห้งแต่ละเจ้านี่ก็เค็มไม่เหมือนกันนะคะ บางเจ้าก็เค็มเค็ม บางเจ้าก็ไม่ค่อยเค็มนะคะ ถ้ากุ้งของเราเค็มมากก็ไม่ต้องใส่เกลือ แต่ถ้ากุ้งของเราไม่ค่อยเค็มก็เติมเกลือลงไปได้นะคะ ปรุงรสได้ตามชอบเลย อันนี้แม่ลุงจะคนให้น้ำตาลละลายเลยนะคะ เราค่อยชิมรสชาติ น้ำปรุงนี้ก็ต้องปรุงออกให้รสชาติจัดๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะเคี่ยวแล้วก็รอให้เขางวดกว่านี้นิดนึงนะ เราค่อยชิมรสชาติ อ่ะพอเขาเริ่มงวดนะคะ ก็ ชิมรสชาติได้เลยค่ะ ว่าอยากได้ประมาณไหน เดี๋ยวแม่ลุงจะลองชิมดูนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะใส่น้ำมะขามเปียกลงไปอีกนะคะ เพราะว่าน้ำมะขามเปียกแม่ลุงเนี่ยคั้นเองแล้วก็ไม่ได้เข้มข้นมากนะคะ น้ำมะขามเปียกเพิ่มไปอีกหนึ่งช้อน แม่ลุงชิมกุ้งของแม่ลุงมาแล้วนะคะ ก็ไม่ค่อยเค็มมากแม่ลุงขอเติมเกลือลงไปอีกนิดนึงนะ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันดีค่ะ อ่า น้ำปรุงของเราก็งวดดีแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ลุงจะลดไฟลงมาเป็นไฟอ่อนๆเลยนะ ให้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะคะ เพราะต่อไปนี้เราแค่คลุกนะ น้ำปรุงของเราก็ปรุงได้ที่แล้วนะคะ งวดดีแล้ว ใส่ทุกอย่างลงไปเลยค่ะ ขั้นตอนนี้คือไฟอ่อนเลยนะคะ ไม่งั้นก็ปิดไฟได้เลย แล้วก็คลุกทุกอย่างให้เข้ากันดีเลยนะคะ ให้เข้ากับน้ำปรุงดีเลยค่ะ หอมจังเลยค่ะทุกคน แน่นอนว่าความเผ็ดต้องมาก่อนนะคะ ถึงจะอร่อย น้ำพริกนรกเนี่ย ใครไม่ทานเผ็ดนี่ก็ลดลงได้นะคะ ปรุงได้ตามใจชอบเลย เพราะว่าเราทำทานเองนะ เพราะว่าถ้าเราใช้ไฟกลางไปค่อนแรงเนี่ย ตอนที่เราคลุกเนี่ย มีสิทธิ์ไหม้นะคะ ต้องใช้เป็นไฟอ่อนสุดเลยนะ เพราะทุกอย่างก็สุกดีแล้ว ในส่วนของน้ำปรุงเราก็ปรุง ได้ตามที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วก็ มีความร้อนระอุได้ที่แล้ว สามารถปิดไฟแล้วก็คลุกได้เลย อ่า ทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ น่าทานมากๆ แถมทำง่ายด้วยค่ะสูตรนี้ ทำเก็บไว้กินได้นานเลยนะคะ อ่า จากนี้ก็พักทิ้งไว้ให้เย็นสนิทดีเลยนะคะ แล้วค่อยนำไปบรรจุใส่กระปุก เก็บไว้กินนะคะ หรือว่าทำขายก็ได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูน้ำพริกนรกกุ้งของเรานะคะ สีสันน่าทานมากๆเลยค่ะ ในส่วนของรสชาติไม่ต้องพูดถึงนะคะ แซ่บแน่นอนค่ะ ทำตามกันได้ง่ายๆเลยนะคะ จะเอาไปทำกินหรือว่าต่อยอดทำขายสร้างอาชีพก็ได้ค่ะ คลุกข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมากๆเลยนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแม่ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ